อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาลองทีมใหม่กันนะครับ หลังจากที่ยิ้มอ่อนของเรานะครับชิบหายตายหาไปนะครับผมก็เอาละครับพอกับการเล่นตลกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาจริงจังกันสักนิดนึงนะครับ ไม่จริงจังหรอกจริงๆแล้วผมอยากเอาน้องลิงนะครับกลับมาลองลงสมรภูมิดูนะมีคนบอกเขาตก meta ไปแล้วลิงไม่ไหวแล้วอะจะว่าไปว่าไปนะครับก็ผมอยากเอาเขากลับมาลองนะ ฮะว่ายังไหวอยู่ไหมนะฮะ
You rookies are no match for me.
ก็ ลิง40แล้วตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะโอเคไหนๆมาแล้วก็เปิดของให้ดูกันสักหน่อยนะครับก็ตามนี้นะครับอันนี้สำหรับเจมนะ44แล้วด้วยนะครับแล้ว
Not everyone can tame a dragon.
ก็
The difference between us is your weakness.
อันนี้ evan เวกนะครับ karin awake ครับเจ้าเก่า นะฮะตอนนี้ของผมตีครบหมดแล้วนะครับเหลือแค่เจมนะฮะ
Grant me your serenity and strength.
Elysia นะครับ
Elegance is all that matters.
นะ ของยังตีบวกไม่ครบนะตีบวกกระหล่องกระแหล่งมากนะฮะ แล้วก็มาถึงน้องลิงนั่นเองนะครับ
You rookies are no match for me.
โอเคนี่เป็นของน้องลิงผม นะครับปะ นะฮะเราจะเล่นทีมนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ พาน้องลิงเนี่ย <laughs> รอดไปจากสมรภูมินี้ได้หรือเปล่านะครับ ผมนี่เสียวมากเลยว่าเขาจะไปไม่ไหวนะแต่ว่ายังไงเรามาลองดูกันก่อนดีกว่า passive นี่น่าจะเป็นถึกหมดนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมปรับผิดนี่หว่า ไปลองทีม speed มานะครับก็เลยปรับ passive ไปต้องปรับกลับมา โอเคเป็น passive ตามนี้นะครับผม ไป เสียเวลามามากพอแล้ว เราพาน้องลิงไปลุยกันดีกว่า
Not everyone can tame a dragon.
Grant me your serenity
แอบเสียวมากเลยนะว่ามันจะตายหาหรือเปล่านะครับ
and strength.
นะลิงชุดแดงแรงฤทธิ์รับตุดจีนลิงรับตุดจีนไหวไหม โยโย่ไปก่อนเลยตีเข้าไปโอ้โหไม่เข้าเลยครับโดนสะท้อนกลับมาหน้าแหกอีกลิงกู เอาละครับ evan เขายกโล่ขึ้นมาตามระเบียบครับยังไงต่อโอ้โห fix damage แต่ติดโล่ไวชิลชีพเป่งเลย ที่อย่างเงี้ยที่อย่างงี้ขยันนะ Elysia นะ ตีศูนย์ใส่แหวนไวชิลมาเหรอ ยกโล่กันซะหน่อยยกมายกกลับไม่โกงนี่จะตีรัวๆเลยติด cooldown ใช่ไหมเรารู้นะ โอ้โหมันเป่ามาว่ะ เอ้า Elysia ได้ใช้ skill awake ไวไปหรือเปล่า โอ้โหแต่ว่าติดไวชิวอย่างนี้ดีครับดีงามครับดีงามพระราม8ครับ โอ้โหถึงเวลาเราสับกลับแล้ว evan ชักดาบจาก นรกขึ้นมา อีกาฟ้าหน้าเข้าไปผัวผา2,000เข้าไปดิ เอาละครับฮิวเจฟขึ้นมา evan บอกนี่เนี่ยฮิวเหรอนี่แน่กระแทกหน้าเข้าไปสักทีนึงเจฟบอกทำอะไรมึงคันคันโว้ย ทีมหอกกลับ เจ็บว่ะเขาแรงอยู่เนี่ยเฮ้ยเนี่ยที่มาทีมกลับไม่โกง โอ้แต่เขามีเอสไง damage เขาจะแรงกว่าเราหน่อยนะ นั่นเจ็บละสิสะท้อนกลับเองนี่โดนเข้าไปอีกที90อย่างแรง <laughs> โยโย่เข้าไปรอบสองแล้ว ว้าฮู ไม่มีการสถานะใช่ไหมล่ะอู้หู <laughs> เจ็บไหมล่ะเจ็บ ตายเองไปซะ โหลิงจะตายแล้วเหมือนกัน ชุบใครโอ้โหชุบเจฟอีกชี้เป่งแล้วอ่ะฮิวก่อนหนึ่งสะอึก ขอ fix damage ได้ไหม โอ้โหมันฮิวแล้วฮิวอีก Elysia นี่มันถึงเรื่องงามยามดีแล้วที่เจ้าจะ
Descend from the heavens,
โอ้ยอันนี้ก็ชุบจัง
Shine a new light. Light, gather to me.
ตี fix damage เข้าไป evan จะตายแล้วเห็นไหม
Restore, rise.
โอ้โหเขาลดฮิวเราอีก ลดฮิวมันบ้างสิ Elysia นะขอนิดนึงนะลดฮิวเขาหน่อยนะ โอ้โหลิงบอกไม่เอาเว้ย
Restore.
โอ้แล้วมันฮิวที4,000โอ้ยจะเป็นลม นี่
Descend from the heavens, lend us your power.
หัวข้ากลับมา เอาลิงอย่าทำลิง ฮิวไม่ขึ้นอีกโอ้ยเสีย turn นั่นมันชุบอีกแล้วโอ้ยเจฟ V3 เบื่อมึงจริงเจฟ แล้วมันฮิวเต็มเลยโอ้ย Elysia มึงก็มีรถคิวไม่ใช่วะ เอ้ยออก skill please โอ้ยจะร้องไห้แล้วนะโอ้ karin ตายอีก
Reflect on
โอ้กว่ามึงจะใช้นะ โอ้ my goodness เอาละกองทัพลิง สู้มันน้องลิง
Restore, rise.
หยุดสักทีได้โปรด karin ช่วยฆ่า karin ทีได้ไหม มันจะตันแล้วเว้ย มันจะตันแล้วฆ่ามันน้องลิง โหถ้าชนะได้นี่โคตร OP นั่นแหละหนึ่งชีวิตของ karin เหลือชีวิตสุดท้ายแล้วน้องยังไงต่ออย่าชุบอีกพอได้แล้วไม่ต้องชุบแล้วข้าจะเป่าเจ้าให้ดับดิ้นนี่แน่1 2 3ครึ่งหลอแล้วอีกนิดเดียว นี่แน่ stun เข้าไปอีกทีนึงโอ้โหไม่ stun karin อีกสไปก็ได้อะ โอ้โหมันชุบอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยจุบใครมาอีก มึงจุบเจไปอีกแล้วมึงล่างสี่แล้วเนี่ยมึงหลายล่างนะว่าเจฟ โอ้ยกว่าจะ stun โดน karin แล้วดูมันเป่าชิบหายแล้วโอ้โห มวยลิงกูจะตายโอ้ ผมเสียวว่าโดนเจ๊เป่าตายหมดทีมเนี่ย นั่นไง ตายไหมนั่นน่ะ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เอ้ย ลิงล่างแยกสู้ๆนะ อย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอรู้ไหม นั่นแหละเป่ามันลูกพ่อ karin มันตายแล้ว โอ้สละลิงไปหนึ่งชีพโดนสะท้อนไปสองตัวเชอะเฮ้อ ร่างจริงอย่าพึ่ง แข็งแกร่งไว้ นี่เนี่ย โอ้ตายไปอีกตัว นี่แน่ นี่แน่ ไม่หมดสักทีไว้สตันเข้าไปอีกทีนึง กูโดนสะท้อนตายไหมเนี่ยโอ้โหลิงกูตายอีก โอ้ย โอ้โห evan สั่นไหมลูก อุ้ยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว evan โอ้โหอีกนิดนึง นั่นไงมัน สะท้อนตายไปดิ นี่แน่ evan เจอ evan evan เจอ evan ยังไงครับยังไง นี่แน่หนึ่ง โดนสะท้อนไปยังไงต่อหนึ่งสองทีทีละ25 64เอาทีละนิดก็ได้วะ <laughs> โอ้ยอย่าดูดเลือดดิโอ้ยอย่าขี้โกง อย่าดูดเลือดอย่าขี้โกงเอ้ย อีกนิดนึงโอ้ยนี่ติดเดตายไปดี เฮ้ยชนะด้วยว่ะ
The difference between us
เย่เย่
is your weakness.
เป็นการเปิดที่ใช้ได้เลยนะครับ
Grant me your serenity
นะ เปิดคลิปหน้าไม่แหกนะครับน้องลิงผม
and strength.
โอ้โหเมื่อกี้ลิง4ตัวนี่ พลิกเกมเลยนะ
Grant me your serenity and strength.
ลิงสู้สู้เอาลิงสู้ตาย
จุดจบของเจ้า
มาจุดจบของเจ้าอะไร โอ้โหมาถึงมึงจะใช้ skill เอาไว้กันเหรอโอ้โหมาถึงกราบเท้าเลย กราบเท้าแล้วเอาเข่าฟาดหน้า เสียใจด้วยเรามีเกาะ evan นี่เนี่ยเอา fix damage คืนไปนะ
Gather to me.
โอ้โหมันดันหลบได้อีกเอ็กกล้า Elysia อย่าร้องเยอะ อย่าทำให้พี่เกิดอารมณ์ได้โปรด เร่ง turn เข้าไปครับมันมีการสถานะแล้วกูElysia บอกไม่เป็นไรค่ะ หนูจัดให้2ดอกนะคะ นี่ไงกันพอดีเลยไอ้ก้า ยังไงครับน้องกล้า เฉยๆว่ะน้องกล้านี่เนี่ยพี่ขอชักดาบฟาดหน้าหน่อยนะ1 2 3โบ๊ะบ้าเข้าไปผัว โอ้โหอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ น้องหลิน เอาละครับน้องลิง น้องลิงแบบยืนหน้าด้านเลยครับมา ไขว้เท้าไขว้เท้ามา เจอน้องลิงไขว้เท้าหน่อยเอ้ย stun เข้าไปโอ้โหไอ้ก้าโดนเข้าไปเต็มหน้าเลยไงกระบองฟาดหน้าไปดี
Come, show us your true form.
นี่แหละน้องหลินเกาะหมดแน่นอนบอกเลยว่าพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเข้าใจไหมน้องลิงมาทวงบัลลังก์แล้ว เข้าใจไหมไอ้พวกจักรพรรดิ ลืมกูไปแล้วเหรอว่ากูเป็นจักรพรรดิเหมือนกัน โอ๊ย <laughs> ไทโอบอกใครใครเป็นจักรพรรดิ <laughs> ใจเย็นดิป๋า ป๋าอย่าใจร้อนไป นี่แน่อัดคาม่าเข้าไปก่อนหน้ามึนไปแล้วนี่แหละเร่ง turn และ fix damage และเพิ่ม cooldown เข้าไปป๋าอย่าเคาน์เตอร์ อู้หูเจ้าหญิงเหลืออีกหนึ่งสะอึก ยังไงครับยกโล่ก่อนแล้ว evan บอกอ๋อเดี๋ยวเมียน้อยตาย เมียหลวงตบไปหนึ่งทีเมียหลวงก็มีเกาะเหมือนกันยังไงต่อ น้องลิงบอกเอากระบองแทกหน้าป๋าเข้าไปป๋าจงติด stun ติดไหมลูกติดเรียบร้อยครับป๋าได้เวลานอนแล้วบ๊ายบายอ๋อ มาว่า The Return of the Monkey King
Elegance is all that matters.
ไม่ใช่คีคีนะ เนี่ ย
Grant me your serenity and strength.
ถ้ามาชนะติดเกาะกันได้5เกมนี่ผมบอกเลยว่า New Meta แล้วเนี่ย <laughs> ถ้าแหวนลิงนี่ใส่แหวนไวชิลแบบ4ฮิตอะไรอย่างงี้ก็น่าจะโคตรเก่ง เอาละครับเปิดมาก็จัดถลุงเกาะไปก่อนนะครับน้องหลินโดนไหมโอ้โหแบบนี้สิโคตรแจ่มแมวเอสโอ้โหไวชิล6ดาวว่ะ เฮ้ย ทำไมพวกคุณทำเหมือนไวชิล6ดาวมันหาง่ายจัง นั่นไงโดยไอ้ก้าเตะหนึ่งชีวิตบินไปแล้วคืออลิง
Restore rise.
ไม่เป็นไรเรา comeback ครับพร้อมกับฮิวเจฟเข้าไปหนึ่งสะอึกนั่นไงโดนเร่ง turn เลยครับ นั่นแหละสะท้อนเข้าไปก่อหมดแล้วนะเอส เดี๋ยวพี่จะเป่าให้หน้าแหกเลย กลางโลกพอดี เก่งมากน้องหลินเรียบร้อยเจ๊ไปยืนหลังแล้วเอานั่นไง1 2 3 4เข้าไปโอ้โหไม่ตายเว้ย อ่ะ น้องเอสหาเรื่องเหรอ หาเรื่องใช่ไหม หาเรื่องใช่ไหมอาจารย์เดียวกันแต่ดาบเนี่ยไซส์คนละเรื่องเลยน้องดูไซส์ดาบของพี่สกอร์ว่าใหญ่ขนาดไหน ทั้งใหญ่ทั้งแรงนะจ๊ะบอกเลย เอาละมาถลุงเกาะตัวเองให้หมดนะเอาตายเองเลย <laughs> เนี่ยแหละนะพวกตีแรงเกินไปก็แบบนี้แหละ
Restore rise.
อ่อนแอก็ล้มไปนะเห็นไหมต้องขอขมาลงไปคำนับเลยใช่ไหมคามา โอ้โหอันนี้ก็แรงว่ะ
Wasn't.
karin บอกมีชีวิตจ้ะ เป่ามันลิง นั่นแหละไอ้ก้าเรียบร้อยอดใช้ skill awake
Reflect on your actions.
ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้หรอกนี่แหละเป็นไปแล้วน้อง เอา Elysia ฮึบชุบมาก่อน
Rise once more.
นะกลับมาราชินี เมียน้อย เมียหลวงตามเมียน้อยแล้วยังไงต่อครับนั่นแหละ2ฮิตจัดไป หมดแล้วเกราะ นี่แน่เอส เอ้ยฟิกแนเมจว่ะอันนี้เจ็บสะท้อนตายไหมลูกนั่นแหละเหลือ1แล้ว
Descend from the heavens, lend us your
โอ้โห Heroes Never Die มาว่ะ น้องลิง comeback ลุกขึ้นมายืนก่อนจบ
light.
นี่แหละติดเดทเข้าไปตีหน้าแหก เฮ้ย meta ใหม่มาว่ะ นะ
Grant me your serenity
เฮ้ยมันใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
and strength. Grant me your serenity.
มีคนบอก แค่นี้ <laughs> อยู่แค่4,400นะ
Grant me your serenity
แหมแต่ก็แรงพันกว่าๆเองนะมันก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับก็
and strength.
ผมว่ามันโอเคเลยนะไปลองใช้ตามได้เลยนะเนี่ย ช่อ โอ้โหอย่างแรงอะใส่เอสมานี่คือแบบ
Restore rise.
damage นี่คืออะไร โอ้โหแล้วดูแหวนไวชิปกี่วงวะเนี่ย จัดมาครั้งทั้งทีม อุ้ยเอสเขาแหวนไวชิว4ฮิตอีกแล้ว ทำไมมันหาง่ายกันจังวะ ทำไมพวกชื่อจีนี่ไวชิวนี่คือแบบ4ฮิตหมดเลยนะ คือผมนี่คือกดมา2วงนี่4ฮิต2วง เดี๋ยวจบซีซั่นพรุ่งนี้นะ ถ้าผมกดมาได้4ดาวอีกนะผมจะเลิกกดหาไอ้แหวนบ้าบอนี่ละ เกลียดมากนะครับ บอกเลย ทำไมคุณได้6ดาวกันเต็มไปหมดนะ โอ้โห นั่นไง เจ็บนะเนี่ย บอกเลยว่าเจ็บ มันเจ็บมากรู้ไหม
รับไปซะ
เฮ้ยตายไหมเนี่ยกู
จุดจบของเจ้า
โอ้โห ไอ้ก้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่นับนะ ถือว่าฝันไป
Grant me your serenity and strength.
เมื่อกี้นี่สะดุ้งเลยนะ
รับไปซะ
เอาอีกแล้ว ไอ้พวกกล้าใส่เอสมานี่กูตายไม่ได้ทีเดียวเนี่ย โอ้โห ลิงบอก เหลืออยู่ติ่งหนึ่ง
Restore rise.
เหลือติ่งหนึ่ง นั่นไงโดนไปอีกทีหนึ่งนั่นแหละ ดีมาก โอ้โห ล้มกันระเนระนาดเลยวะ
Light, gather to me.
โอเค ดีนะมีเกาะพอดี เก่งมาก evan นี่เนี่ยโยโย่เข้าไป แต่มันก็โดนสะท้อนตายไปแล้วนะ จริงๆก็ แลกกันไปก็ดีเหมือนกันนะ
Reflect on your actions.
นั่นไงโดนรถฮิวอีก evan ชักดาบฟาดมันลูก
Gather to me.
โอ้โหกลางโลกปุ๊บเจฟก็เป่าปั๊บโคตรฉลาด <laughs> 4.4 นั้นไม่ได้เพิ่มความฉลาดของเจฟเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห ลิง ต้องให้ karin ได้ Hero Never Die นะ ถ้าไม่ได้ Hero Never Die นี่คือตายแน่นอน โอ้โห ใจเย็นดีวะเอส ใจเย็น บอกเลยว่าใจเย็น เฮ้ย ใจเย็นๆ บอกว่าใจเย็นๆ ทุบก่อนเออ
Rise once more.
นั่นแหละ ชุบมาหนึ่งตัวได้ลิงมาชิบหายแล้วโรเล่งเธอตายไหมเนี่ย อุ้ย karin อือหือ ยังไม่ตาย
Rise.
ยังไม่ตาย อีกนิดนึง อย่าเพิ่งตายนะเว้ย <laughs> เราไม่ยอมหรอกนะ เราชนะมา2เกมแล้ว เราเพิ่งแพ้ไป2 เกม
Grant me your serenity
ถือว่าเท่าทุนไปะเราลุยต่อนะ
and strength.
<laughs> เมื่อกี้ยังโม้อยู่เลยนะว่า meta ใหม่นะครับ meta ใหม่ <laughs> ปลิวเลยนะ เปิดมาด้วยกาเตะย่อหน้าเข้าไปก่อนเร่ง turn เข้าไป3 turn ครับ คือเตะลิงเข้าไปทีเดียวบอก meta ใหม่อะมึง มาแย่งที่กู เจ็บโคตรรุนแรงโอ้โห เหน็บชากันเป็นแถวลิงนี่กุมหัวเลย ตายไหมโอ้โหไอ้ก้ามันโคตรผิวไหวเนี่ยใส่น้ำหลบได้หมดเลยว่ะ โอ้ไม่คันไม่เจ็บไม่คัน
Reflect on your actions.
ชึบชึบสองทีจ้า โอ้โหชาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาใส่เขามีประดับชาอีกแล้วเหน็บชากันเป็นแถวแล้วเนี่ย evan บอกอย่าทำเมียกูกูยกโล่แป๊บ evan เอาให้โดนนะเอาให้โดนนะเล็งแม่นๆชักดาบแล้วเล็งก่อนด้วยก่อนฟาดไอ้ก้าน่ะฟาดแม่นๆต้องแบบนี้สิลูก โอ้โห ฟาดแบบนี้นี่เดี๋ยว เมียตบรางวัลให้คืนนี้แน่นอนโอ้ <laughs> ตบรางวัลอะไรล่ะบอกกูเป็นลมละบลาสมันเจ็บ เพราะว่าภาคไปภาคมาผมเริ่มจะ <laughs> หลุดโลกขึ้นทุกวัน นี่แหละ เมหลวงชุบเมียน้อยนะจ๊ะ
Rise once more.
Elysia พี่ขอ fix damage ได้ไหม อู้หูยังกระสั่งได้ไอสั่งได้เป็นอย่างนี้นี่เองทั้งเร่ง turn ทั้ง3,000เจ็บไหมนั่นน่ะ เอาชาเลย
Restore, rise.
ไม่เป็นไรเจ้าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะ Elysia เฮ้ยอย่าทำ karin สิใจเย็นๆนะป๋านี่แน่เอากระบอก stun เคาะเข้าไป ติด stun แน่นอน กระบอกน้องลิงนี่ไม่มีพลาดครับบอกเลยนี่เคาะเข้าไป1,852และเป่าซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีลาก่อนน้องลิงตกมังกรไปซะ มังกรหรือจะสู้ลิง เอาช่อช่อ
Grant me your serenity
คือบอกเลยนะถ้าเกิดว่าไม่เจอเอสฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอสู้ได้นะเจอเอส
and strength.
มานี่ใส่ไวชิวมันจะเยอะนี่คือตายแน่นอนนะครับมันอัด
Grant me your serenity.
skill ทีเดียวนี่หมดทีม
Grant me your serenity and strength.
ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายหมดแล้วนะฮะ โคตรรุนแรง เอาละครับได้ลุ้นหน่อยครับทีมนี้ไม่มีเอส นั่นแต่ถ้าเกิดเจอ fix damage 3,000เปิดเข้าไปอย่างนี้นี่ก็น่าสั่น <laughs> ไม่เข้าใจว่าเปิดมามันจะอะไรขนาดนั้น ใจเย็นๆได้ไหมเนี่ย
Restore, rise.
ฮิวก่อนนะน้องลิงหนึ่งสะอึกดื่มน้ำกันซะหน่อย โอ๊ย โอ้โหโดนหนักว่ะ ติด cooldown ใช้ skill ไม่ได้โดนไป2 skill จะตายหมดทีมแล้วใจเย็นๆดีวะโอ้โหเปิดด้วย Elysia นี่คือไปไม่ถูกจริง ยกโลก <laughs> ยอนบอกจะตายแล้วอย่าพึ่งอย่า
On your actions.
ประเด็นคือฟาดใครจะโดนไหมเนี่ย หน้าก็มืดอยู่ โอ้ยโดนป่าคนหนึ่งว่ะ ป่าเป็นลมไปเองละ อย่ามาฟันลูกศิษย์ป่าอย่า
Restore.
นั่นแหละฮิวซะหน่อย ป๋าบอก ขอตบสักสองทีเมื่อกี้มาทำป๋า <laughs> นั่นไง น้องลิงก็หน้ามืด เป่าใครโดนบ้างไหมเนี่ย โอ้โหวืดหมด <laughs> นี่วืดแบบตายไปเถอะลิงปะ เจอกันลิง V2 V1 ไม่ work ละเออดีมาก นั่นแหละลุกขึ้นมาและเร่ง turn มัน และเป่ามันให้ติด cooldown ไป เอ้ยอย่างงี้ไอ้ก้าก็ได้ออกดิ แย่แล้ว แย่แล้ว ดีนะไม่แรงเท่าไหร่ มากำจัดอะไรให้สิ้นซากเหรอ ขอฮิวแป๊บ เออ เอาฮิวไม่ขึ้นอีกเวรกรรมมันเอาแล้วไง เหน็บชากันกี่ตัวเนี่ย โอ้ยตัวเดียวมีแค่ karin ที่โดน โอ้ย Elysia โดนเตะ <laughs> กระเด็นเลย จึ๊บ stun ไหมลูก เอ้าเฮ้ย อ๋อมี buff Elysia แม่อ้าวนั่นไงกูโดน fix damage ชิปเป่งแล้วแบบนี้ ล้มหมดทีมไหมเนี่ย โอ้โห อย่าทำ karin ได้โปรดให้กูชุบก่อน นั่นแหละ karin แจ่มแมวน้องลิงมาแล้วหนึ่งตัว นั่นแหละ โอ้โห hero never die ลบทั้งทีมแน่นอนครับแบบนี้ อย่าติดสถานะ อย่าติดสถานะใดๆ แข็งแกร่งไว้ karin เยี่ยมเลย มันต้องแบบนี้ เย้ Play of the game ไปเลยจ้าน้องสาว เอาล่ะ เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าจบแล้วนะ จะตายก็ตายได้แล้วตอนนี้ โหลิงบอกอย่าทำกูเยอะ กูตายหลายรอบแล้ว <laughs> กูลุมล้มล้มลุกลุกอยู่เนี่ย ยังตีใครไม่ลดเลย โอ้โห ยืนหลังแล้วก็ขอจัดซะหน่อย ขอเข้าไป ไอ้ก้าหลบได้อีกเวรกรรม น่าจะโดนสะท้อนตายนะหลิน บาย
Restore. Rise.
เฮ้ย ลิงแข็งใจไว้ เฮ้ย ตายไหมนั่นน่ะ <laughs> ตายพอดีเลย ไอ้ก้าก็จะตายแล้ว โดนสะท้อนตายแน่นอน Elysia ขอร้องอย่า fix damage อย่าเด็ดขาดได้โปรด Elysia ห้าม fix damage 3,000 กูบอกว่าอย่าไง
Gather to me.
โอ้โหยังไม่ตาย เจ๊บอกกูเลือดเยอะนี่นะติดเดทตายไปเลย Elysia bye bye
The difference between us
ถึง 4,400ไหมเนี่ย
is your weakness.
อ่ะอีกสัก เกมนะ
Grant me your serenity.
เผื่อจะถึงนะไปะ สรุปเมื่อกี้กี่เกมแล้วเนี่ย
Grant me your serenity.
เมื่อกี้เราชนะไป4ป่ะครับ แพ้ไป 2ใช่ไหม
Then still.
ดูอีกเกมไหม หรือชนะ5แพ้2โอ้ยอันนี้มีเอสป่ะ สงสัย นั่นไง เฮ้ยคือจุดอ่อนเยอะมากเลยเหรอถึงออก skill ตัวแรกเนี่ยไม่เข้าใจฮะ ฮะ
Restore, rise.
โอ้โห มันเจ็บนะรู้ไหม คนจีนเนี่ยวอยชิว4ฮิตทุกคนน่ะผมบอกเลยเนี่ยวอยชิว4ฮิตอีกแล้วเขามีสูตรในการแบบเปิดอ๋อหรือว่าไงวะ ไม่เข้าใจจริงๆ อันนี้งอนจริงนะเนี่ยเน็ตบับเบิลได้โปรด ขอ6ดาวให้กูเหอะรอบเนี้ย นะปีไก่ทั้งทีนะก็ขอ6ดาวให้กูเถอะ แล้วตัวจริงจะตายไหมนั่นน่ะ นั่นไงลิงกูตายอีก เจฟก็ตาย โอ้ my goodness
ด้วยแสงแห่ง
โอ้ my god that damage <laughs>
Wasn't.
ยอมก็ได้ นะฮะก็จบไป สำหรับการรีวิวนะครับ น้องลิงนะว่าแบบตอนนี้เนี่ยเขายังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ผมว่ายังพอได้อยู่นะมันก็ยังขึ้นได้นะเมื่อกี้เราเริ่มกันที่ 4,330 ป่ะหรือ 4,315 วะ ประมาณนั้นนะครับมันก็ชนะไปประมาณ5แพ้ประมาณ3 win rate มันก็60กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าพอไหวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีกล้าหาญนะครับก็คิดว่าลิงน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาลงทีมถึกพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเจอเอสนะครับที่มาพร้อมกล้าหาญก็นะโมตัสสะภะคะวะโต3จบนะครับ <laughs> แล้วก็เริ่มเกมใหม่นะโอเคยังไงขอบคุณมากสำหรับการติดตามถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดกล้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย